สวัสดีค่ะ วันนี้ เนี่ยไอ้ปลูกข่าไว้ก็เลยจะมาอัปเดตข่าให้ดู งอกแล้วเนี่ย งอกสวย งอกมาต้นหนึ่งแล้ว กระถางนี้ อัปเดตข่าที่ปลูก งอกมาแล้วค่ะ เนี่ย <laughs> งอกมาเรียบร้อยเลย แล้วอันนี้ก็เป็น อัปเดตมะอึ มะอึค่ะ มะอึ มะอึเนี่ยต้นที่ปลูกไว้วันนั้นเนี่ย อัปเดตมะอึ มะอึกำลังงามเลยค่ะ งามแล้ว อันนี้ก็ใบบัวบก ใบบัวบก อันนี้ก็ สลัดน้ำ watercress เนี่ยสลัดน้ำ มือก็ไม่ค่อยจะแน่นก็ สั่น เนี่ยจะอัปเดต อันนี้ก็เป็น watercress เหมือนกัน สลัดน้ำเหมือนกัน นี่ อันนี้ ใบกะเพรา งามอยู่ งามงาม อันนี้ก็มะอึต้นที่สอง มะอึต้นที่สองเนี่ยมะอึต้นที่สอง มะอึ อันนี้ต้นเตย ต้นเตยที่ปลูกไว้คลิปที่สองเนี่ยต้นเตย ก็งามงามมากเนี่ย งามอยู่ อันนี้ ต้นยอค่ะ ต้นยอ ต้นยอก็มีต้นยอ นี่ก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ก็เป็น ต้นมะเขือ ว่าจะตัดแล้วมันโทรมแล้วว่าจะตัดออก ไม่ค่อยมีลูกแล้ว อันนี้เนี่ยมะเขือยาว มีลูกกระจิบกระจิบ มีลูกที่เตียงโทรมแล้วว่าจะตัดออก นี้ ย่องมา อันนี้มะเขือ มะเขือเปราะ อันนี้จะเอาไว้ทำพันธุ์เนี่ยสองลูก จะไว้ทำพันธุ์เอาไว้เพาะใหม่สองลูกมะเขือ มะเขือ อันนี้ยังงามอยู่มะเขือนี้ยังมีลูกนี่ ยังมีลูก <laughs> มันก็ นี่เด็ด อันนี้มะกรูดโหมะกรูดฝ่าจะเป็นได้ ยากอยู่เนี่ยงามแล้วเขียวอึบเลย เขียวอึ๋งเลยงามอยู่รอดแล้ว รอดมาต้นหนึ่ง ใบมะกรูด แล้วอันนี้ก็ เป็นโหระพาที่ปลูกคลิปนั้น ที่ปลูกคลิปย้ายกระถางเนี่ย งามฟอดเลย งามฟอเลย อันนี้ต้นแค ต้นแคปลูกไปสองต้นเนี่ย ยังไม่ออกดอก ยังไม่ออกดอกเลย เนี่ย ก็ปลูกแคไว้สองต้นยังไม่ออกดอก อันนี้มะม่วง มะม่วงสีม่วงอะ่ะ ปลูกไว้ต้นหนึ่งเนี่ย ซื้อมาต้นละประมาณ300มั้ง เนี่ย ออกลูกมาจะเป็นสีม่วงมาได้สักปีได้แล้วเนี่ย ซื้อมะม่วงมา เนี่ย นี่ก็เป็นใบมังลัก ใบมังลักเพาะขึ้นเยอะเลยเนี่ย เพาะใบมังลักไว้เนี่ยขึ้นเยอะเลย เนี่ย งามด้วย เนี่ยเดี๋ยวถ้าสูงๆใหญ่ๆหน่อยก็จะต้องแยกออกไปปลูกในกระถาง ปลูกแยกออกไป เพราะมันจะถี่ ปลูกใบมังลักไว้แกงเลียงแกงอะไรเนี่ย มาอัปเดตว่าโอ้โหขึ้นพุบพับเลย และนี่ก็เป็นว่าน ครูปิโนเขาให้มาเนี่ยครูเรียนสอนปิโนให้มา ให้หลานมาว่าก็ไม่รู้ว่านอะไรเนี่ย แล้วเขามาแตกสวยเลยเนี่ย มาแตกสวยเลย อันนี้เขียวงามสวยดีมากเลยเนี่ย เอ๊ะเขาชื่อว่านอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อันเนี้ยวันนี้ก็คงจะมานำเสนอแค่นี้แหละค่ะ แค่ให้ดูอัปเดตให้ดูเนี่ยแหละค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ